สบายดีจ้า เอฟ ซี สุขุสุคนเด้อจ้ามื้อนี้กับแม่น้องเกดสิป่นนั่น เขียดเออป่นกบป่นกบแหน่ป่นเขียดแหน่นี่ เพชรจี้ของเฮา แม่เกดก็ใส่เป็นนัว ป่นกบแหน่ป่นเขียดแหน่พี่น้อง กบน้อยนะ ตำละเอียดละ ตำละเอียดแล้วแม่น้องเกดก็สิใส่นั้นเลยพี่น้อง ใส่กบบานนี่ กบเลยจ้า กบแน่เขียดแน่เด้อพี่น้องป่นเดียว แม่น้องเกดสิ ป่นแจ่วกินเนาะคึดยากเขาจ้ะ แม่น้องเกดสิตำละเอียดเด้อพี่น้อง ตำจนละเอียดพอเลยพี่น้อง ป่นกบเด้อจ้าป่นกบใส่เขียด อาหารเช้า อาหารมันนอกมันหน้าของเรา ตำจนละเอียด ได้ละสำนี้ก็แม่น้องเกดค่ะ ตอนนี้แม่แม่เกดก็ตักน้ำโกยเด้อพี่น้อง น้ำที่เราต้มอะไรเอามาโกย มันมีน้ำในจักน้อย ทำนี้แหละพี่น้อง เขามีหลายเขาโกยหลายถ้ากินหลายคนเขาก็โกยหลายเด้อพี่น้อง อันนี้แม่น้องเกดกินคนเดียวนะมื้อนี้นะ ได้โกยซำนี้เอาก็เดี๋ยวแม่เกดสิซอยผักหอมใส่แม่น้องเกดก็ซอยผักหอมใส่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง สิซีมเบิ่งจางหรือเค็มยังบ่ได้ซีมเลยพี่น้องเลย เกดซีมก่อน อืมแซ่บพี่น้อง ป่นกบป่นเขียดนำป่นเดียว แม่น้องเกดสิไปเสิร์ฟเลยจ้าไปกินมาเนี่ย แม่น้องเกดก็ตักเสร็จถ้วยเลยจ้า มาเลยจ้า เอฟ ซี ทั้งไกลทั้งไก่ ใส่ถั่วเรียบร้อยเด้อพี่จ้ามื้อนี้ก็ ผักกินกับของเรามีกะหล่ำปี มีผักกระโดนกระโดนบ้านเด้อพี่น้อง แล้วก็ถินบ้าน ผักกินป่นกับแจ่วของเราอันนี้จัก จักแม่น้องเกดเอิ้นผักอิหยังแม่น้องเกดก็บ่รู้แต่เอามาแต่ไทยเด้อพี่น้องเด้อ แต่เพิ่นเอิ้นผักอิหยัง มาเด้อจ้า เอฟ ซี ทางไกลทางไกลกินป่นกบนำแม่น้องเกดเด้อจ้า สบายดีจ้าสุผู้สุคนเด้อจ้า กินข้าวนำแม่น้องเกดเด้อจ้า ป่นกบนำกันแซ่บๆ มาเด้อจ้า ป่นกบนำแม่น้องเกด แซ่บ เกิดเก้าโมงเนาะ มากินข้าวห้าง กระโดนบ้านเด้อพี่น้อง ครับ ผักอ่ะ ป่นกับลาบ ครับ กระถินอ่อน สายดิน ข้าวติดมือพี่น้อง คนลืมมอง มาเลยจ้า ข้าวแห้งเกิด โอ้ยไม่โม่กินเนาะ พ่อเกิดกับประเทศเรียกอะ เรียกสันทานเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวเพิ่นกับมาพี่น้อง แซ่บพี่น้อง ขอโทษขออภัยผู้บอกผู้ใดบ่กินกบกินเขียดขอโทษขออภัยพี่น้อง หาแม่เกดกินได้ ปิ้ง กินแซ่บๆเป็นยังไงแห้งๆพี่น้อง กบเขียด เฮ็ดอ่อมเฮ็ดแกงนี่ก็ได้ หลายเมนู แซ่บ ผู้ชายพี่น้อง ดื้อ กลาง กลางขากบ คลิปนี้ก็แม่น้องเกดกับศิลาไปด้วยจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องเกดด้วยจ้า ขอบใจเด้อ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนที่เข้าติดตามแม่น้องเกดด้วยจ้า คลิปนี้ก็บ๊ายบาย